mombie
แล้วเด็กที่คลอดก่อนกำหนดโดยปกติแล้วเนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลกันนานไหมหรือมีกระบวนการในการดูแลเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยแตกต่างกว่าเด็กที่คลอดตามธรรมชาติปกติไหมครับอาจารย์
ทีนี้โดยปกติเนี่ยก็คือถ้ายิ่งคลอดก่อนกำหนดอายุครรภ์ใกล้ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยอันนี้เป็นที่รู้กันเลยว่าปอดไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
น่าจะต้องอยู่ในหออภิบาลทารกแรกเกิดวิกฤต หรือบางทีเราก็จะเรียกว่า เอ็น ไอ ซี ยู เพราะว่าก็จะอยู่ในตู้อบหนึ่งตู้เลย
เอ็นไอซียู
แล้วก็จะมีเครื่องช่วยหายใจนะคะ
อืม ครับ
เราก็จะมีมอนิเตอร์ คือมีสายระยงระยางให้อาหาร เพราะว่าอันที่หนึ่งเขาจะมีปัญหาเรื่องหายใจได้
อืม
เพราะว่าปอดยังไม่แข็งแรงอันที่สองจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะบางผิวบางแล้วก็ตัวจะเล็กมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนเวลาเราผอมๆหน่อยเราอาจจะเย็นไว ถ้าเย็นปุ๊บมันก็จะเย็นเข้ากระดูกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องใช้อุณหภูมิจากตู้อบ
อากาศเปลี่ยนครับอืม ที่ควบคุมให้เขาไม่
ให้เขาเหมือนกับอยู่ในท้องแม่เลยค่ะ
deviate
อยู่ประมาณสักสามสิบหก
อืมครับ
สามสิบห้า องศาเซลเซียสเงี้ย เพื่อทำให้เขาอุ่นที่สุด
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงเขาน่าจะยังกินไม่ได้
อืม
เพราะว่าพอนึกถึงกระเพาะก็จะนิดเดียว
อืม
ย่อยอยู่ซึม ไม่เคยย่อยอะไรมาก่อนเลย ไม่น่าจะให้เขาย่อยอาหารได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องให้สารอาหารทางหลอดเลือดดำ
อืม
เขาก็จะไม่ต้องกิน แต่เขามีอาหารเข้าไปในร่างกายเขา ในขณะเดียวกันเด็กพวกนี้ติดเชื้อง่ายค่ะ
ติดเชื้อง่าย
เพราะว่าผิวก็บาง แล้วตอนพอเกิดก่อนกำหนด
อืม
ไอ้พวกภูมิคุ้มกันต่างๆจากคุณแม่จะมาไม่ครบ ในขณะเดียวกันเชื่อว่าภูมิคุ้มกันจากนมแม่เนี่ยมันจะสำคัญมาก
อืม
แต่ว่ายังกินไม่ได้
จะช่วยเขาได้ อืมยัง
เพราะฉะนั้นแล้วติดเชื้อง่าย การอยู่ในตู้อบก็เลยดีอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเชื้อโรคข้างนอกก็จะไม่เข้าไป
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่ต้องระวังนะคะ รวมถึงเรื่องที่คุณแม่เป็นกังวล
อืมคุณแม่กังวลเรื่องอะไรกันบ้างครับอาจารย์
คุณแม่กังวลเพราะว่าเราเห็นสายระยงระยางเราเห็นลูก
เห็นเข้าไปลูกโอ้โหมีสายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าจำเป็นเพราะว่าต้องให้อาหารหรือ
ใช่
เอ่อให้การหายใจผ่านทางสายตรงนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่
คุณแม่ก็จะกังวล
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยปกติเขาก็บางโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
มีห้องให้คุณแม่นอนอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเลย
อาจะได้สบายใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าอยากดูลูกก็จะมีเดินเข้ามาในหอผู้ป่วยใกล้ๆกัน
ครับ ครับ
เพื่อจะได้
อืมมาได้ดูแลลูกได้
อ่ากลับมาดูแลลูก แต่ในช่วงแรกเนี่ยค่ะก็อาจจะยังไม่ได้ให้คุณแม่ทำกิจกรรมอะไรกับลูก อย่างมากก็อาจจะสัมผัส อาจจะพูดคุย
ครับ
เพราะน้องเขาน่าจะจำเสียงคุณแม่ได้นะคะ
อืม
บางโรงพยาบาลเขาให้เอาน้องออกจากตู้อบทั้งๆที่ตัวเล็กๆแบบนั้นนะคะแล้วก็มาใส่ไว้ที่หน้าอก
ครับ อาให้รู้จักสัมผัสคุณแม่บ้างเห่รอครับอา
อ่าแล้วก็ใช ค่ะ เราจะเรียกอันนั้นว่า แคนการูแคร์เหมือนกับว่าเหมือนจิงโจ้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะเอาน้องมานอนอยู่ด้านซ้ายของหน้าอก
ครับ
ทำไมต้องนอนข้างซ้ายคุณการทราบไหมคะ
ผมเดาว่าน่าจะมีหัวใจคุณแม่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อเป็นยังไงครับอาจารย์
ถูกค่ะเพราะว่าตอนอยู่ในท้องเราได้ยินเสียงหัวใจคุณแม่ตลอดเวลา
อา
พอตอนนี้เราออกมาเราก็ให้เขาอยู่ตรงนี้เขาก็จะได้ยินเสียงหัวใจ
ครับ อ๋ อ
เวลาที่อยู่แบบนี้เขาก็จะสบายค่ะเพราะว่าอุ่นด้วยเนื้อของคุณแม่ด้วยแล้วก็ได้ยินเสียงหัวใจของคุณแม่เต้นนะคะแล้วก็อุณหภูมิก็จะดีอยู่
ครับ อื ม ที่คุ้นเคยนะเสียงคุณแม่เต้น ครับ
ก็จะควบคุมอุณหภูมิได้ เพราะมีจะมีผ้ามาห่อไว้นะคะ แล้วคุณแม่ก็สามารถพูดคุยกับเขาด้วยเสียงเบาๆ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ลูกอยู่ในตู้อบหรือว่าแยกจากในระยะแรกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณแม่ไม่มีหน้าที่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
อืม ครับ อา
อืม คุณแม่ยังมาได้อยู่
โดยปกติแล้วเขาจะแยกจากกันไปอยู่ที่บ้านนานกันขนาดไหน เขาอยู่ที่โรงบาลนานขนาดไหนครับ
โดยปกติอะค่ะ ก็คุณแม่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวน้องด้วยเหมือนกัน แล้วก็อายุครรภ์ที่คลอดก่อนกำหนด
อืม
ถ้าสมมุติว่าอายุครรภ์น้อยมากๆเนี่ยค่ะจะอยู่โรงพยาบาลนานอย่างที่เรียนให้ทราบ
ครับ อืม
ทีนี้เวลาที่อยู่โรงพยาบาลนานๆ คุณแม่จะอยู่โรงพยาบาลเท่ากับคุณแม่หลังคลอดอยู่ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณแม่คลอดปกติก็อาจจะอยู่โรงพยาบาลประมาณสักสามวันแล้วก็กลับบ้าน
อืม สามวัน ครับ อืม
แต่ถ้าผ่าคลอดอาจจะ ห้าถึงเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้อยู่ตรงนั้น
ครับเจ็ดครับ อื
ในระยะเวลาแบบนั้น
ม
แต่ว่าพออยู่แบบนั้นนะคะโรงพยาบาลจะพยายามค่ะ พยายามที่จะให้คุณแม่เนี่ยบีบน้ำนมไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ก็จะให้กระตุ้นน้ำนม
อ๋อ
แล้วก็ตอนตัวเองก็ยังจำได้ว่าแยกจากเหมือนกัน ก็คือคุณหมอก็จะบีบน้ำนมใส่ไว้ในสลิงอันเล็กๆนะคะ หลอดฉีดยาอันเล็กๆ
อืม
เพราะว่าออกนิดเดียวตอนแรก
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วคุณแม่ก็เออคุณพยาบาลก็จะเอาอันนี้ค่ะที่มีค่ามากอันเนี้ยเอาไปให้น้อง
ครับ
บางโรงพยาบาลทำหลายแบบค่ะ
อืม
บางโรงพยาบาลก็เอาน้ำนมที่ว่าเนี่ยนะคะ ใส่คัตเติ้ลบัดแล้วก็ไปเช็ดปากน้องค่ะ
อ
ให้รู้สึกืว่ามี
ม
feeling ของมีกลิ่นแล้วก็รสชาตินะคะน้องยังกินไม่ได้นะคะแค่เช็ดเฉยๆแต่บางโรงพยาบาลถ้าน้ำหนักตัวน้อย
มีกลิ่นของน้ำนมอืม ครับ อา
แต่ว่าไม่น้อยมาก อาจจะมากกว่า
ครับ
สองพัน เริ่มดูดกลืนได้แล้ว
ครับ
อาจจะให้ทดลองกินนมแม่
อืม
แต่ยังไงก็ตามโรงพยาบาลจะพยายามกระตุ้นค่ะ เชิญชวนให้คุณแม่เนี่ยรู้จักวิธีการบีบน้ำนมเก็บ
โอ้โฮ จะให้น้ำนมกับลูกได้ยังไง
เพราะว่าอ่า เพราะว่าเขาคาดหวังว่ากลับไปอยู่บ้านเนี่ย
อืม
คุณแม่จะได้บีบน้ำนมแล้วเอามาส่งให้ลูกตอนที่ลูกพร้อมที่จะกิน เพราะบางคนยังไม่ได้พร้อมกินตอนแรกๆ
อืม
เราก็อาจจะเก็บไว้ในตู้แข็งซึ่งคุณแม่จะทราบแล้วเราเก็บในตู้แข็งได้ใช่ไหมคะ
อา ครับ
แล้วเราก็ค่อยเอามาให้เขาเวลาที่เขาพร้อมจะกิน
อา